สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาสอนการโพ้งผ้านะคะสำหรับในเรื่องราวของการโพ้งครูจะไม่ได้สอนการใส่ด้ายนะคะ เพราะว่าจักรโพ้งแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน แต่วิธีการโพ้งจะมี2วิธีนะคะ วิธีที่1คือการใช้ตีนผีของจักรโพ้งเป็นเกณฑ์ วิธีที่2นะคะจะเป็นการใช้ริมผ้าเป็นเกณฑ์ โดยการเจียนผ้าให้เสมอกัน แล้วโพ้งชิดที่ริมผ้าเลยนะคะมาดูวิธีที่1นะคะ ครูจะใช้บริเวณตะเข็บข้างที่มีการขลิบนะคะ โดยใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์นะคะ การใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์นะคะ เราจะใช้ริมตีนผีบริเวณนี้ชิดกับตะเข็บเลยนะคะ ยกตีนผีขึ้นค่ะ วางริมตีนผีให้ชิดตะเข็บนะคะ จากนั้นเดินตีนผีเย็บได้เลยค่ะ การใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์นะคะ ตะเข็บสองฝั่งเราจะเสมอและเท่ากันสวยงาม เห็นไหมคะ ตรงกันเท่ากันเป๊ะเลย ไปดูวิธีที่2ค่ะ คือการใช้ริมผ้าเป็นเกณฑ์ ที่ฝั่งด้านขวามือนะคะ จะเห็นใบมีดของจักรโพ้งนะคะ ให้ใช้ริมผ้านะคะ ชิดกับใบมีดพอดี อย่าให้เลยใบมีดมานะคะ เพราะถ้าเลยใบมีดมาใบมีดจะตัดผ้าเราทิ้งค่ะ จะชิดใบมีดพอดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเดินจักรได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฝึกเยอะๆนะคะ ทั้งสองแบบเลย